สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูแก้มบุ๋มมีเกมมาฝากเด็กๆกันด้วยนะคะ เกมการศึกษาแบบออนไลน์ เกมตามหาพยัญชนะไทย ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว ไปดูในคลิปได้เลยนะคะ ฝากท่านผู้ปกครองกดที่ลิงก์ที่คุณครูแก้มบุ๋มส่งไปให้นะคะ จากนั้นให้เด็กๆลงมือทำได้เลยนะคะ อย่าลืม พิมพ์ชื่อ เมื่อเด็กๆพิมพ์ชื่อเสร็จแล้วนะคะ ให้เด็กๆกดเริ่มเกมเลยนะคะ อ่า จากนั้นเด็กๆก็เริ่มเล่นเกมเลยนะคะ ถ้าเด็กๆตอบถูกก็จะมีคะแนนข้างบนให้นะคะ แต่ถ้าเด็กๆตอบผิด ก็จะมีเฉลยให้นะคะว่าคำตอบที่ถูกต้องคืออะไร สู้ๆนะคะเด็กๆ พอเด็กๆเล่นเกมจนครบทั้งหมดสิบข้อแล้วนะคะ ก็จะมีป้ายคะแนนบอกนะคะว่าเด็กๆตอบถูกกี่ข้อ แล้วก็ทำผิดกี่ข้อ เด็กๆต้องเล่นบ่อยๆนะคะ เด็กๆจะได้เก่ง เป็นยังไงกันบ้างคะวันนี้เกมสนุกไหมเอ่ย อ่า ถ้าสนุกนะคะ ครั้งหน้า เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าคุณครูแก้มบุ๋มจะมีเกมอะไรมาฝากเด็กๆกันอีก สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย